ลิลลี่ขว้างตุ๊กตาออกทางหน้าต่างอย่างแรง ถึงเธอจะรอดมาได้หลายครั้งเพราะตุ๊กตาตัวนี้ แต่ก็ไม่อาจทนต่อความน่ากลัวของมันได้อีกต่อไป เจ็บจังเลย มันกลับมาอยู่ที่เดิมได้ยังไง ออกไปเลยนะยายตุ๊กตาผีสิงน่าเกลียด ตั้งกี่ครั้ง กี่ครั้งอะไรของหล่อนฮะ กี่ครั้งที่ฉันคอยรับเคราะห์ร้ายแทน แต่นี่คือผลตอบแทนที่ฉันได้งั้นเหรอ ทั้งขว้างออกทางหน้าต่าง ทิ้งไว้ข้างทาง ไม่เคยพูดปลอบใจ แถมข้าวสักมื้อก็ไม่มีให้กิน และแผลนี่ รู้ไหมว่ามันเจ็บขนาดไหน <laughs> คงไม่รู้สินะ งั้นก็รับมันคืนไปเป็นไง ชีวิตของใครก็รับผิดชอบเอาเอง